เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2567 นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เข้าร่วมกิจกรรมในการสัมมนา
Vocational Premium High Performance
พร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อ
Vocational Premium High Performance and International Modern Trade Innovation.
โดยมีนายวิเชียรเนียมน้อม ผู้แทน ผู้รับใบอนุญาต และผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์และนายดุลมนชัยวิวัฒน์บวรวงศ์ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการสัมมนาดังกล่าว ณ ห้องประชุมปัญญางาม ชั้น 5 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์
ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงท่านวราวุฒิศิลปอาชานะครับ ท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะครับ โดยเฉพาะนโยบาย5คูณ5ฝ่าวิกฤตประชากรนะครับ ในหมวดที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนนะครับ ท่านก็พยายามมุ่งเน้นนะครับในการที่จะเสริมสร้าง ศักยภาพนะครับให้กับเด็กและเยาวชนนะครับ ซึ่งทาง วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เนี่ยเป็นส่วนช่วยอย่างมากนะครับในการที่จะ ชักชวนนะครับชุมชนที่อยู่ในการแห่งชาติเนี่ยได้มามีโอกาสนะครับได้รับการศึกษานะครับที่ดีนะครับต่อยอดจากที่เขาควรจะได้รับอยู่แล้วนะครับตามภาคบังคับนะครับ ก็วันนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ โดยการแห่งชาตินะครับ เราก็ได้ทำ MOU นะครับร่วมกับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะครับ ในการที่จะรับนะครับเยาวชนนะครับที่อยู่ในโครงการของการแข่งชาตินะครับ มาเป็นนักศึกษานะครับของที่นี่นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับครับว่าที่นี่เนี่ยถือว่าเป็น สถานศึกษานะครับที่เป็นการรวมตัวกันระหว่างสถานศึกษากับสถานประกอบการนะครับเยาวชนทุกคนที่มาเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งความรู้นะครับ แล้วก็ได้ทั้งประสบการณ์ และได้ทั้งอาชีพนะครับ สมัครปุ๊บพอโรงเรียนรับปั๊บเนี่ยนะครับก็จะมีเงินเดือนทันทีนะครับ หลังจากที่ได้เรียนรู้ก็มีทั้งระดับปวช ปวสนะครับ แล้วในอนาคตเมื่อเรียนจบนะครับ มีประสบการณ์ก็จะสามารถเปิดร้านเซเว่นอีเลฟเว่นได้อีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนที่ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ
มีคนแนะนำให้หนูมาเรียนค่ะ เรียนสาขาธุรกิจค้าปลีก ปวส.1ค่ะ เราได้ความรู้ได้ รู้สิ่งใหม่ๆจากการทำงาน ได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ๆ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมกับอาจารย์กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ได้มาเรียนวิทยาลัยปัญญาภิวัฒน์ขอบคุณการเคหะแห่งชาตินะคะ ขอบคุณปัญญาภิวัฒน์นะคะ เพื่อให้หนูได้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ทั้งนี้ นายวัชระ เกษสำลี ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาธุรกิจ ได้นำคณะเจ้าหน้าที่การเคหะแห่งชาติ เยี่ยมชมวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ ประกอบด้วย ห้อง Conference Internet Broadcasting Room ห้องปฏิบัติการค้าปลีก และศูนย์บ่มเพาะพีคอตซึ่งเป็นศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาด้านธุรกิจเครื่องดื่ม